ปีพุทธศักราช 2310 ท้องฟ้าเหนือกรุงศรีอยุธยาไม่ได้เป็นสีครามอย่างที่เคยเป็น แต่มันกลับกลายเป็นสีแดงเพลิง ประหนึ่งถูกย้อมด้วยโลหิต และเปลวไฟที่แผดเผาพระราชวัง เสียงระฆังวัดมหาธาตุที่เคยเง่งงางอย่างสงบ บัดนี้ถูกกลบด้วยเสียงกัมปนาทของปืนใหญ่ และเสียงกรีดร้องของผู้คนที่หนีตาย ท่ามกลางควันไฟที่หนาทึบ จนแทบจะมองไม่เห็นมือตัวเอง ณ ป้อมปราการทางทิศตะวันตก นายทหารร่างกำยำผู้หนึ่ง นามว่าหมื่นเดชกำลังประคองอาวุธคู่กายของเขาไว้แน่น มันไม่ใช่ปืนคาบศิลาธรรมดา แต่มันคือปืนยาวสั่งทำพิเศษจากช่างชาวโปรตุเกส รางปืนทำจากไม้พยูงสีดำคลับประดุจถ่านหิน ลำกล้องเหล็กกล้า สลักลวดลายกนกเครือเถา ที่ดูราวกับเถาวัลย์ปีศาจที่กำลังเลื้อยพันอาวุธชิ้นนี้ หมื่นเดชไม่ได้มองมันเป็นเพียงเครื่องมือในการรบ แต่มันคือส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณในคืนที่กรุงกำลังจะแตก แสงไฟจากคบเพลิงวูบไหว สะท้อนดวงตาที่แดงก่ำของเขา ความเหนื่อยล้าหายไปสิ้น เหลือเพียงความแค้นที่สุมอยู่ในอก ลมหนาวพัดเอาความเย็นเยือกที่ผิดปกติมาปะทะใบหน้า กลิ่นดินปืนที่นี่แปลกไป มันไม่ใช่กลิ่นกำมะถันทั่วไป แต่กลับมีกลิ่นสาบเหมือนซากศพที่เน่าเปื่อย หมื่นเดชบรรจุกระสุนเหล็กกลมมนลงไปในลำกล้องด้วยมือที่สั่นเทา ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความโกรธเกลียดที่ทะลุจุดเดือด เขาพึมพำคาถาอาคมที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ กัดปลายนิ้วจนเลือดซิบ แล้วป้ายลงบนหินเหล็กไฟของปืน หากเลือดข้าไม่ล้างแผ่นดิน ดวงวิญญาณข้าจะขอสถิตอยู่ในเหล็กกล้าชิ้นนี้ เพื่อเข่นฆ่าพวกมันไปชั่วนิรันดร์ เสียงโห่ร้องของข้าศึกดังใกล้เข้ามาทุกที ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำทะมึน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของตำนานที่ถูกจารึกไว้ด้วยเลือด ตำนานของปืนที่ไม่มีวันหยุดยิง แม้ผู้ที่เหนี่ยวไกจะไร้ซึ่งลมหายใจไปแล้วก็ตาม เมื่อเข็มนาฬิกาแห่งโชคชะตาหมุนมาถึงจุดวิกฤต กำแพงเมืองอยุธยาที่เคยแข็งแกร่ง กลับเริ่มปริร้าวจากการระดมยิงของปืนใหญ่ฝ่ายศัตรูอย่างไม่หยุดยั้ง ในช่วงเวลาที่ความตายขยับเข้าใกล้มาทุกทีหมื่นเดชพบว่าตนเองและทหารในสังกัด เพียงหยิบมือถูกล้อมกรอบอยู่ในป้อมปราการที่ตัดขาดจากกองกำลังส่วนใหญ่ สถานการณ์สิ้นหวังถึงขีดสุด ลูกปืนใหญ่ลูกแล้วลูกเล่า ตกลงมากระทบพื้นดินจนสะเทือนเลื่อนลั่น ฝุ่นควันไฟบดบังแสงจันทร์จนมืดมิด แต่ทว่า ท่ามกลางความสิ้นหวังนั้นเอง ปมขัดแย้งที่เหนือธรรมชาติก็เริ่มอุบัติขึ้น ปืนคาบศิลาที่หมื่นเดชทำพันธสัญญาเลือดไว้ เริ่มแสดงอาถรรพ์ที่น่าสะพรึงกลัว ทุกครั้งที่เขาเหนี่ยวไก เสียงปืนที่ดังออกมานั้นไม่ได้เป็นเสียงระเบิดของดินปืนทั่วไป แต่มันคือเสียงกัมปนาทที่คล้ายกับเสียงหวีดร้องของสัตว์ร้ายที่หลุดมาจากอเวจี แสงไฟที่พุ่งออกจากปากลำกล้อง ไม่ใช่สีส้มแดง แต่กลับเป็นสีเขียวมรกตสยองที่สว่างวาบไปทั่วบริเวณ หมื่นเดช วางปืนนั่นลงเสีย ท่านไม่ได้ยิงแค่ศัตรู แต่ท่านกำลังยิงวิญญาณตัวเองออกไปด้วย เสียงตะโกนของพลทหารรุ่นน้องดังแทรกขึ้นท่ามกลางเสียงการสู้รบ เขาเห็นใบหน้าของหมื่นเดชเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างสยดสยอง ผิวหนังที่เคยกร้านแดด กลับซูบซีดลง จนเห็นเส้นเลือดดำปูดโปนขยับเขยื้อนอยู่ใต้ผิวหนัง ราวกับหนอนชอนไช ดวงตาของเขาไม่มีแววของมนุษย์เหลืออยู่ มีเพียงความแค้นที่เยือกเย็นประดุจน้ำแข็ง นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ ปืนกระบอกนี้ไม่ได้ต้องการเพียงแค่กระสุนและดินปืน แต่มันกำลังสูบเอาพลังชีวิตและจิตวิญญาณของผู้ถือครองไปเป็นเชื้อเพลิง ทุกนัดที่สังหารข้าศึก ร่างกายของหมื่นเดชจะซูบผอมลงเรื่อยๆ ประหนึ่งศพที่ถูกทิ้งไว้กลางแดด แต่ความแม่นยำและอานุภาพกลับทวีคูณขึ้นอย่างน่าประหลาด เขาไม่จำเป็นต้องเล็งเป้าหมายด้วยซ้ำ ราวกับว่าตัวปืนมีเจตจำนงของมันเองที่ต้องการฆ่าชีวิตทุกสิ่งที่ขวางหน้า ความตึงเครียดไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับศัตรู แต่ขยายลามมาถึงพี่น้องร่วมชาติ ทหารไทยรอบข้างเริ่มถอยห่างจากหมื่นเดชด้วยความหวาดกลัว พวกเขาเริ่มไม่แน่ใจว่า ชายที่อยู่ตรงหน้านี้ยังคือหมื่นเดชผู้ใจดีคนเดิม หรือกลายเป็นภาชนะของปืนอาถรรพ์ไปเสียแล้ว ในขณะที่กองทัพศัตรูพุ่งรบราเข้ามาเหมือนมดปลวก หมื่นเดชกลับหัวเราะออกมาเป็นเสียงที่แหลมสูง จนแก้วหูคนรอบข้างแทบแตก เขาทุบพานท้ายปืนลงกับพื้นหินจนแตกกระจาย แล้วใช้เลือดที่ไหลนองจากฝ่ามือละเลงไปทั่วลำกล้องเหล็ก พร้อมกับกู่ร้องคำราม หากโลกนี้ไม่มีที่ให้กูอยู่ ก็จงพินาศไปพร้อมกับกูให้สิ้น บัดนี้ปืนคาบศิลาอาถรรพ์ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธคู่กายอีกต่อไป แต่มันคือโซ่ตรวนที่พันธนาการดวงวิญญาณของเขาไว้กับความพินาศ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของนาทีสังหาร ที่ประวัติศาสตร์ไม่กล้าบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เข็มนาฬิกาแห่งโศกนาฏกรรม หมุนมาถึงเวลา3 ทุ่มของคืนที่กรุงศรีอยุธยาถึงกาลอวสาน กำแพงป้อมด้านทิศตะวันตกที่เคยตั้งตระหง่าน บัดนี้พังทลายลงเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่ ฝุ่นปูนคละคลุ้งไปกับควันไฟหนาทึบ ทหารฝ่ายศัตรูนับร้อย พุ่งตัวผ่านกลุ่มควันเข้ามา ด้วยเสียงโห่ร้องกึกก้อง ดาบในมือของพวกเขาสะท้อนแสงเพลิงเป็นสีแดงฉาน ทุกคนมุ่งเป้าไปที่จุดเดียว นั่นคือร่างของหมื่นเดชที่นั่งสงบนิ่งอยู่บนกองซากศพของทั้งมิตรและศัตรู ปืนคาบศิลาอาถรรพ์พาดอยู่บนตักของเขา ดูนิ่งสงบผิดปกติ วินาทีที่หนึ่ง ทหารกล้าฝ่ายข้าศึกคนแรก พุ่งเข้าถึงตัวหมื่นเดช เงื้อดาบขึ้นสุดแขน หวังจะปลิดชีพนายทหารไทยผู้หมดสภาพ ทว่าในจังหวะที่คมดาบกำลังจะสะบัดลง หมื่นเดชไม่ได้ขยับตัวแม้แต่น้อย แต่ลำกล้องปืนพะยูงดำกลับกระดกขึ้นเองอย่างรวดเร็ว ประหนึ่งมีมือที่มองไม่เห็น กระชากมันขึ้นมา วินาทีที่ห้ากึก เสียงนกสับกระทบหินเหล็กไฟดังชัดแจ้ง ท่ามกลางเสียงวุ่นวาย ตูม เสียงระเบิดของดินปืนดังกัมปนาทกว่าปืนทุกกระบอกที่เคยมีการบันทึกไว้ แสงสีเขียวมรกตพุ่งวาบออกจากปากกระบอกปืน แรงอัดมหาศาลกระแทกร่างข้าศึกคนนั้น จนร่างขาดเป็นสองท่อน กระเด็นออกไปไกลนับ10 วา กลิ่นที่ตามมาไม่ใช่กลิ่นดินปืน แต่เป็นกลิ่นเนื้อหนังที่เน่าเปื่อยในฉับพลัน นาทีต่อมา สิ่งที่พยานผู้รอดชีวิตเห็น คือภาพฝันร้ายที่ไม่อาจลบเลือน หมื่นเดชลุกขึ้นยืนตรงข้ามกับกฎเกณฑ์ของสรีระ ร่างกายของเขายืดตรง บิดเบี้ยว และเคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่เหนือมนุษย์ เขาไม่ได้ก้าวเดิน แต่เขาพุ่งไปตามซากปรักหักพัง ปืนคาบศิลาในมือยิงต่อเนื่องไม่หยุดยั้ง ตูม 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 ทุกนัดที่ยิงออกไปไม่มีการบรรจุกระสุนใหม่ ไม่มีชะงักรอการเติมดินปืน ราวกับว่าปืนเล่มนั้นกำลังสำรอกความแค้นออกมา เป็นกระสุนที่ไม่มีวันหมดสิ้น ลูกกระสุนเหล็กที่ห่อหุ้มด้วยเปลวไฟสีเขียว พุ่งทะลุผ่านเกราะเหล็กและเนื้อหนัง ประหนึ่งตัดผ่านกระดาษ แต่มันไม่ได้พุ่งเป็นเส้นตรง กระสุนอาถรรพ์เหล่านั้น เลี้ยวและพุ่งโค้ง เข้าหาหัวใจของข้าศึกแต่ละคนอย่างแม่นยำ ราวกับมันมีดวงตาเป็นร้อยคู่คอยกำกับทิศทาง ร่างแล้วร่างเล่าร่วงหล่นลงสู่พื้นดิน ใบหน้าของศัตรูเหล่านั้นเปลี่ยนเป็นสีเขียวคล้ำ ดวงตาถลนด้วยความเจ็บปวดที่คำบรรยายใดๆก็ไม่อาจเทียบได้ มันไม่ใช่คน มันคือผีห่าที่หลุดมาจากอเวจี เสียงตะโกนด้วยความขวัญเสียดังก้องไปทั่วป้อม ทหารข้าศึกเริ่มทิ้งอาวุธและวิ่งหนีไม่คิดชีวิต แต่ไม่มีใครหนีพ้นเงื้อมือของหมื่นเดชในร่างสถิตวิญญาณปืน เขาเล็งปืนไปที่ข้าศึกกลุ่มใหญ่ที่กำลังปีนบันไดกำแพงขึ้นมา แสงสีเขียวระเบิดออกเป็นวงกว้าง กระแทกบันไดไม้จนกลายเป็นจน ร่างของทหารนับสิบตกหล่นลงไปในคูเมืองที่กลายเป็นสีแดงเลือด เมื่อข้าศึกถูกสังหารจนสิ้นซากภายในป้อม ความเงียบงันที่น่าสะอิดสะเอียนก็กลับมาปกคลุมอีกครั้ง หมื่นเดชยืนอยู่ท่ามกลางทะเลเลือดที่นองท่วมถึงตาตุ่ม ร่างกายของเขาเริ่มสลายกลายเป็นเถ้าถ่านสีดำช้าๆ ขณะที่มือยังคงกำปืนเล่มนั้นไว้แน่น ทันใดนั้น ลูกปืนใหญ่ขนาดมหึมาจากกองทัพข้าศึกภายนอก ที่เล็งพิกัดมายังจุดที่แสงสีเขียวปรากฏ ก็ถูกยิงถล่มลงมากลางป้อมปราการพอดี บึ้ม การระเบิดครั้งสุดท้าย รุนแรงจนแผ่นดินสะเทือนไปถึงเขตพระราชฐาน หมอกควันดำทึบหนาแน่นบดบังทุกสิ่ง เมื่อควันจางลง ป้อมปราการทิศตะวันตกเหลือเพียงเศษอิฐและกองเถ้าถ่านที่ยังคุกรุ่น ร่างของหมื่นเดชหายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงปืนคาบศิลาเล่มนั้นที่ยังคงสภาพสมบูรณ์ไร้รอยขีดข่วน มันวางนิ่งอยู่บนกองขี้เถ้าที่ยังร้อนระอุ ลำกล้องเหล็กยังคงมีควันสีเขียวลอยกรุ่นออกมา ประหนึ่งลมหายใจของปีศาจที่เพิ่งจะอิ่มหนำจากการสังหารหมู่ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กรุงศรีอยุธยา ภายหลังเพลิงกัดที่แผดเผากรุงศรีอยุธยา จนเหลือเพียงซากอิฐสีแดงชาติ แผ่นดินที่เคยรุ่งเรือง กลับกลายเป็นป่ารกชัฏ และสุสานขนาดใหญ่ที่เงียบงัน เรื่องราวของหมื่นเดชและปืนอาถรรพ์ของเขา กลายเป็นเพียงตำนานปากเปล่า ในหมู่ผู้รอดชีวิตที่ลี้ภัยไปตามป่าเขา บ้างก็ว่า เขาคือเทวดามาจุติเพื่อปกป้องบ้านเมือง บ้างก็ว่า เขาขายวิญญาณให้พญามัจจุราช เพื่อแลกกับอำนาจสังหาร แต่ไม่มีใครได้เห็นปืนกระบอกนั้นอีกเลยนานนับทศวรรษ ราวกับมันได้มุดลงไปกบดานอยู่ใต้รากฐานของประวัติศาสตร์ จนกระทั่งถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง ยุคแห่งการฟื้นฟูบ้านเมือง และการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ มีการสั่งการให้ขุดค้นอิฐจากเมืองเก่าอยุธยา เพื่อนำมาสร้างกำแพงเมืองใหม่ และในระหว่างการรื้อถอนซากป้อมทิศตะวันตกที่พังทลาย กลุ่มคนงานขุดดินก็ได้พบกับสิ่งที่ไม่ควรจะพบ ภายใต้ความลึกกว่า3 วา ในจุดที่เคยเป็นฐานที่ตั้งของนายกอง คนงานพบปืนคาบศิลาเล่มหนึ่ง วางสงบนิ่งอยู่ในหีบเหล็กที่ผุพังจนเกือบหมดสภาพ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องขนลุกซู่ คือสภาพของปืน ครับ แม้เวลาจะผ่านไปนานกว่า 10 ปี ท่ามกลางความชื้นและดินโคลน แต่ปืนพยูงดำเล่มนี้กลับไม่มีแม้แต่รอยสนิม ไม้พยูงที่รางปืนยังคงขึ้นเงาขลับ ราวกับเพิ่งถูกขัดเงามาเมื่อวาน และที่น่าประหลาดที่สุดคือ เมื่อสัมผัสลำกล้องเหล็ก ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า มันยังอุ่น ราวกับมีความร้อนจากดินปืนที่เพิ่งถูกยิงหลงเหลืออยู่ภายใน มรดกเลือดในหน้าพงศาวดารนอกตำรา ปืนเล่มนี้ถูกนำเข้าสู่พระนครในฐานะของแปลก และถูกส่งต่อเข้าสู่คลังอาวุธ แต่ทว่า มรดกที่มันทิ้งไว้ไม่ใช่ชัยชนะ แต่มันคือความตายที่หาสาเหตุไม่ได้ บันทึกนอกตำราของตระกูลขุนนางเก่าแก่ท่านหนึ่งระบุว่า นายทหารผู้หน้าที่ดูแลคลังอาวุธในขณะนั้น หลังจากได้รับปืนเล่มนี้ไปเพียง3 วัน เขาก็เริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป เขาเริ่มพูดคุยกับกำแพงในเวลากลางคืน และมักจะพึมพำถึงชื่อหมื่นเดชซ้ำไปซ้ำมา ในคืนวันโกนหนึ่ง เจ้าหน้าที่เวรยามได้ยินเสียง กึกกึก ดังมาจากห้องเก็บอาวุธ เมื่อเปิดเข้าไปดู พวกเขาพบร่างของนายทหารผู้นั้นนอนจมกองเลือด โดยมีปืนพยูงดำวางพาดอยู่ที่คอหอย บาดแผลบนร่างของเขาไม่ใช่รอยดาบ แต่เป็นรูโหว่ขนาดใหญ่ที่หน้าอก คล้ายกับถูกยิงด้วยปืนคาบศิลาในระยะประชิด ทั้งที่ในห้องนั้นไม่มีใครอื่น และปืนเล่มนั้นก็ไม่มีดินปืนหรือลูกกระสุนบรรจุอยู่เลยแม้แต่น้อย เหตุการณ์นี้ทำให้ปืนเล่มนี้ถูกขนานนามว่า ปืนกินเจ้าของ และถูกสั่งให้เก็บตายห้ามใครแตะต้องอีก แต่ทว่าอาถรรพ์กลับไม่หยุดอยู่เพียงเท่านี้ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อมีการย้ายวัตถุโบราณหนีระเบิด ปืนกระบอกนี้ก็ถูกเปลี่ยนมือไปยังนักสะสมของเก่าชาวต่างชาติคนหนึ่ง ซึ่งสุดท้ายเขาก็พบจุดจบอย่างน่าสยดสยอง ด้วยการทำปืนลั่นใส่ตัวเองในห้องปิดตาย อนุสรณ์แห่งความแค้นที่ไม่ยอมมอดไหม้ ปัจจุบัน ปืนคาบศิลาอาถรรพ์ไม่ได้ถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ทั่วไป แต่มันถูกกักขังไว้ในห้องลับของมูลนิธิอนุรักษ์โบราณวัตถุแห่งหนึ่งในเขตกรุงเก่า ตัวปืนถูกพันด้วยสายสิญจน์เจ็ดสีที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกและพิธีทางไสยเวทอย่างเข้มขลัง ลำกล้องปืนถูกปิดด้วยแผ่นทองคำเปลวเพื่อสะกดสิ่งที่สถิตอยู่ข้างใน มรดกที่ปืนเล่มนี้ทิ้งไว้ให้ประวัติศาสตร์ ไม่ใช่เพียงแค่วัตถุโบราณที่ประเมินค่าไม่ได้ แต่มันคืออนุสรณ์แห่งจิตวิญญาณที่เตือนให้เรารู้ว่า ความโกรธแค้นและความจงรักภักดีที่แรงกล้าจนเกินไป สามารถเปลี่ยนมนุษย์ให้กลายเป็นปีศาจและเปลี่ยนอาวุธให้กลายเป็นกรงขังวิญญาณได้ชั่วนิรันดร์ นักโบราณคดีบางกลุ่มพยายามจะนำปืนเล่มนี้ไปตรวจสอบด้วยเทคโนโลยีคาร์บอนเดตติ้งเพื่อหาอายุที่แท้จริง แต่ทุกครั้งที่จะเริ่มกระบวนการ เครื่องจักรกลับขัดข้องอย่างอธิบายไม่ได้ หรือไม่ก็เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ห้องแลบอย่างกระทันหัน จนท้ายที่สุด ทุกคนต่างยอมรับว่า ความลี้ลับบางอย่างก็สมควรถูกปล่อยให้เป็นความลี้ลับต่อไป เรื่องราวของปืนคาบศิลาอาถรรพ์อาจจะฟังดูเหมือนฉากหนึ่งในบทละครย้อนยุค หรือนิทานหลอกเด็กที่เล่าต่อกันมาเพื่อสร้างความสนุกสนาน แต่สำหรับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยและภัณฑารักษ์ที่ต้องหมุนเวียนกันมาดูแลห้องลับในโกดังโบราณวัตถุแห่งนั้น พวกเขารู้ดีว่าความจริงนั้นเย็นเยียบและสยดสยองกว่าคำบอกเล่าหลายเท่าตัว มีบันทึกที่ไม่ได้ถูกเผยแพร่สู่สาธารณะระบุว่า ในทุกวันที่ 7 เมษายนของทุกปี ซึ่งตรงกับวันเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง บรรยากาศภายในห้องที่เก็บรักษาปืนกระบอกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างฉับพลัน อุณหภูมิจะลดฮวบลง จนเห็นลมหายใจเป็นไอขาว และกลิ่นดินปืนไหม้จะรุนแรงจนแสบจมูก ทั้งที่ไม่มีการจุดไฟใด ๆ ในรัศมีหลายกิโลเมตร แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือเสียงครับ มีพนักงานทำความสะอาดคนหนึ่ง เล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ขณะที่เขาเผลอเดินผ่านหน้าห้องเก็บปืนในยามวิกาลเขาได้ยินเสียงแหบพร่าดังก้องออกมาจากข้างใน เป็นเสียงของชายฉกรรจ์ที่กำลังสำลักเลือด พลางพึมพำประโยคเดิมซ้ำๆว่า ไอ้พวกข้าศึก มึงยังไม่ตาย มึงยังไม่ตาย ตามด้วยเสียงเหล็กกระทบกันดังกึกก้อง ประหนึ่งมีคนกำลังพยายามจะง้างนกสับปืนที่ถูกพันธนาการด้วยสายสิญจน์อย่างสุดกำลัง ปริศนาที่ยังไร้คำตอบ ความลี้ลับที่นักวิชาการด้านไสยศาสตร์ และประวัติศาสตร์ยังถกเถียงกันไม่จบ คือ หากวิญญาณของหมื่นเดชสถิตอยู่ในปืนจริง เหตุใดเขาจึงยังไม่ไปผุดไปเกิด หรือว่าปืนเล่มนี้ไม่ได้กักขังเพียงแค่วิญญาณของเขาไว้ แต่มันได้กลายเป็นประตูนรกที่คอยดูดซับความแค้นจากทุกดวงวิญญาณที่ล้มตายในคืนกรุงแตกมาไว้ในลำกล้องเหล็กเพียงหนึ่งเดียว มีเรื่องเล่าลือกันในหมู่เซียนพระและนักเล่มของขลังว่า ทุกๆ100 ปี สายสิญจน์ที่พันธนาการปืนเล่มนี้ จะค่อยๆเปื่อยยุ่ย และขาดลงเองอย่างไร้สาเหตุ ราวกับว่าบางสิ่งข้างในกำลังเติบโตขึ้น และต้องการจะออกมาทวงถามความยุติธรรมอีกครั้ง และที่น่าประหลาดใจไปกว่านั้นคือ ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา มีรายงานว่าน้ำหนักของปืนกระบอกนี้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ทั้งที่มันคือเหล็กและไม้ชิ้นเดิม นักวิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ว่าสสารที่เพิ่มขึ้นนั้นมาจากไหน หรือว่ามันคือน้ำหนักของความแค้นที่พอกพูนขึ้นตามกาลเวลา